ก็ทำการโปรแกรม calibrate เกียร์
ค่ะ
พี ดี เค ไปให้ใหม่
ค่ะ
แล้วก็นี่เอาออกมาทดสอบหลังจากการแก้ไขไปผลค่อนข้างจะดีเลยครับ
อือฮึ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตนั่งรถคุณลูกค้านะคะ ก็คือมาทำการทดสอบรถหลังจากที่ซ่อมกับทางเราเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่ช่างคนเก่งของเราเช่นเคยค่ะ รถคันนี้มีปัญหาเป็นอะไรมาคะ
ครับผมอ่ารถคันนี้ลูกค้าแจ้งว่ารถออกตัวอืดนะครับผม
อือฮึ
แล้วก็เข้าเกียร์ D เนี่ยรู้สึกว่ารถหนักไปหมดเลย
ค่ะ อ
รถไม่ออกตัว
ื
เพราะฉะนั้นนะการแก้ไขของเราเราก็ทำการโปรแกรม
ม
calibrate เกียร์
ค่ะ
พี ดี เค ไปให้ใหม่
ค่ะ
แล้วก็นี่เอาออกมาทดสอบหลังจากการแก้ไขไปผลค่อนข้างจะดีเลยครับ
อือฮึ อืมคือ
คือเข้าเกียร์ปุ๊บออกตัวเลย
ปูดปาร์ตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็การเบรกก็
อ่า
smooth ทุกอย่าง
ใช่ครับเพราะ
รถขับได้ปกติเหมือนเดิม
ใช่เพราะตอนแรกลูกค้าแจ้งว่าเนี่ยพอเข้าเกียร์ D นะครับนี่ผม
อืม
ยู เอ็น นะ
อ่ายู
ลองดูตรงนี้นะครับ
เอ็นยู เอ็น
ครับพอเข้า D ลูกค้าแจ้งว่าปล่อยเบรกแล้วรถยังไม่ไหลเลย
อ๋อ
นี่เดี๋ยวคุณพลอยลองดูรอบข้างนะครับ ผมปล่อยเบรกแล้วนะ
ค่ะ
อ่ารถไหลละ
อ่าแล้วไหลละ โอเค
โอเค ครับผม
ส่วนเส้นทางในการทดสอบรถเราก็จะใช้แค่เส้นทางเดิมที่เรากำหนดไว้นะคะเพื่อ
ใช่ครับเป็นเส้นที่เรากำหนดของเราไว้แล้วครับเป็นมาตรฐานและความปลอดภัยของรถลูกค้าด้วยครับผม
อือฮึ ค่ะ ค่ะงั้นก็ไม่ต้องห่วงนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะโอ้ยโอเคนะคะ หายห่วง
รู้สึกดีไหมครับรถนั่ง
รู้สึกดีนุ่มมากเลยค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ที่ Panamera ตัวนี้เครื่องอะไรนะ
ถูกต้องครับ Panamera โฟร์
คะ
เอส ครับ เครื่อง วี แปด ครับ
อ๋อ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่บีอีกเช่นเคยนะคะ
ครับผมยินดีครับ